หมายเลขสิบห้าครับ ภิรมย์ ขันทอง กุ๊ก เพอร์เฟกโตโมดะเรซิ่ง
คันนี้นี่ แปดร้อยแรงม้า วิ่งเร็วสุดคือ แปดจุดเจ็ด ครับ แปดกลางมีไหม แปดต้นจะได้เห็นไหม มารอดูครับ Perfecto เอส สิบห้า ครับ เครื่อง เอส อาร์ เจ้านี้ครับเขาใช้ชอบครับ ชอบ เอส อาร์
อ่า ทัวร์ลงรถกูละ
อะไรอ่ะ
ทัวร์เริ่มเข้าบ้านกูแล้วไง
อ่า
เออหาว่ากูพูดแซะคนเสียตังค์บ้าง
อ่า
แต่คนเสียตังค์แซะกูได้
เออ
เออ
<laughs> มาดูครับหมายเลขสิบห้าครับ ภิรมย์ ขันทองครับ กุ๊ก เพอร์เฟกโตโมดะเรซิ่ง เร็วสุดของคันนี้คือ แปดจุดเจ็ด
ก็วิ่งเท่ากับพี่ตี้
ครับ
อืม
แต่มาดูรันนี้ครับ จะทำได้เร็วกว่าหรือเปล่า มาดูครับ โอ้ยออกดี ไม่มีที่ตีครับ กระโจนออกแบบนี้
แต่เหมือนอื้อๆเหมือนกันนะ
โตเกียวโต
เออแปดห้าห้าสองครับ
โอ้ย โอ้ย ได้เวลาใหม่แล้วครับ แปดจุดห้าห้าสอง
ใช่
แม่กระโจนออกนิ่งๆเลย
ก็เร็วสุดณตอนนี้ครับ
ครับ
ต้องยอมรับแล้วภิรมย์ ขันทองในปี
อ้าว
สองพันยี่สิบสี่ นี้เขามาเขามาดีนะครับ
ใช่ครับ